ตาเพ็งหมานกบไงล่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุมสุขคน FC เก่า FC ใหม่ วันนี้ครับวันที่สองหลังจากที่อาจไข่แหน่ ลงทงลงทาครับลงหาเขียดครับ
ทำมาหากินเนาะจ้าเนาะ
นี่ครับ คือเขาหมานแล้วแกมแรกแห่งหมานของเฮา
เป็นกบไง
วันนี้หมานกบไงครับ
เอารุ่นพี่น้องสิตัวใหญ่ตัวหน่อย โอ้ยตัวงาม ตัวงามตัวงาม
เอามันหันข้างใส่
หันขางหันขาง
เอาหัวบ่ได้ดอก
ยัน
เพิ่นที่เต้นคันวิทย์หัวละเต้น
เล็กแหกหมานงามๆเลย
บ่ทันเหี่ยว
โอ้ย
มันก็จะแก็บ
เหี่ยวแตกล่ะ
ยังเหี่ยวบ่ทันเศร้าอยู่พี่น้องเฮ้ยถุงมือเปียกหมด
แหกหมานแหกหมานล่ะพี่น้อง
แต้มแรกก็ใส่งามๆเลยครับ
แม่นจ้ะ
เหี่ยวหลายครั้งเลย
ลุ้นไปในกันว่าสิได้จักแต้มจักโตเนาะ
ถุงมือเปียกหมดเลยว่าแต่เศร้าเหี่ยวเหรอ
มาหมานล่ะพี่น้อง
มาแล้วแต้มที่สอง เราจะกบแม่เพิ่ม
ง่ายไปครึ่งหนึ่ง
ให้บางๆเครื่องเพิ่นหนา
ขอโทษขออภัยจ้ะ
ได้กระดาษทั้งสองตัวเลย เอาอืดเหนียวแตกมาแล้วครับแต้มที่สอง
หมานแล้ว สองแต้มแล้วพี่น้อง เต็มดงๆเลย
หาวดงๆหาวเอิ้นหมู่ หาวเอิ้นหมู่มาเด้อ
ได้ปะ ยกขึ้นดูสิ โอ้แม่เอฟเอฟเลย เอาหมานเขียดแล้วพี่น้อง เต็มเครื่อง เครื่องกล้องคนสายมือเจ้าหุ่น
ไหนเนี่ย
นี่ นี่แม่เนาะ เพิ่งอีเหอยู่ ขาวจั๊วะ แดดฮ้อนก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง ไปน้ำเพื่องเหรอวะ ออกหายจ่อย
โอ้
นั่น
ข้างโตดีครับ
<laughs> รุดกระเฟือง กระหมวกคือบ่ใส่
หมวกอยู่รถ
เอาละมื้อนี้ กบกะหมานเขียดกะหมาน เอาเลย
แม่บักเอฟเลย อี ขาวจนพูน
เอ้ย มันติดตัวอวบอวบ บ่เห็น
มันไปเขียดอีกิด
ท่านบ่
เขาหู้จ้อย
นั่น
ลีลาหลาย
เขาหู้จ่อย เฮ้ย
ยันเขาหู้จนได้
คุบคุบ ท่านอีกบ่ ตัวหนึ่งเขาหู้ อย่าว่าบ่ได้เด้อ
เอาหมองเก่า เขาหู้ ตัววงหนึ่งกับเขาหู้
เอาแม่คุบเลย
อ๋อ นี่แหละ อยู่นำกันสองตัว ตัวนี้บ่ยอมเต้น
เอา โอ้ ขาวจูนพูน ขาวจั๊วะ เอา
แต่ปนไงล่ะ
กบตัวหนึ่งกับปนกินสองเท่าสองมื้อพุ้น นี่ นี่ นี่วะ เอา นี่ เขียดอีโมแมบ แดดฮ้อนคักพี่น้อง ฮ้อนเอา เอา เอา มากลางคืนน่ะเย็นว่าซั่น
บ่มีลม ลมไม่มี
นั่น นั่น เอา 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 เอา
จะไปไหนรอด
แม่นซื่อๆดอก
ไปอำเภอ
ไปหยังคุบมับละทั้งนั้น
ไปแล้วสอง
นั่น สอง
บ่ได้มันเต้น
เออนั่นหลุดอีกละหลุดอีกละเอ้าคันท่านบัด ไปหิ้มกันแท้แล้ว โอ้ยมือบ่มีกระดูก มันก็อยู่บนหนึ่งคนก็อยู่บนหนึ่ง ถือมานำเรื่อยๆนี่แม่
ถังประมาณน้ำข้นเนาะ ถือประมาณน้ำเจ้าของเลย
บ่มานำเจ้าของเลยถัง เอาจับเลย
เขียดหมอบครับมันโลกๆเลย
โอ้ยขาเหลืองจุนพูน เต้นขานี้ก็เจาะเลย ที่เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
ไว้ครับเนี่ย
เขียดเร็วไว้กับเพื่อง
ไป
หายจ่อย หาดีๆบ้าง
หายจ่อย
เอาเอา
โอ้ ตามตัวยากซะจริง
ดุดใดดุดดีครับ ได้แกล้งแล้วพี่น้อง
แนมท่าน คนบ่ทันได้เป็นอยู่ เหนียวแตกแล้ว
โอ้ย ตัวอ้วนๆสวยๆเลย มันเขียดก็เอาแล้วเนาะ
แต่มันเขียดนะ
เขียดเป็นเขียดละมื้อนี้ตาเพ็ง แตกอีกแล้วไปอยู่บันไดนอนเนาะ นั่นนั่น นั่นอยู่เลาะดากเจ้าแท้แหละท่านได้เต้นออกมาดอก
หายสน
เครื่องมันจะหลาย สองเลย
ไปทางคุณตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งไปที่ตัวหนึ่ง
นี่เด้
นี่เด้นี่เด้
เนี่ย
นำเอาจนได้
คันบ่ยุกมันบ่ขึ้นกับเพื่องกองใหญ่มันก็ได้
หมองนี้สี่ห้าแต้มละ อุ้มเดียว อุ้มเดียว
พอจังสี่ไข่แน่เนาะ
มันสิมันเคลียร์แล้ว
แม่น เต้นตั้งไปพุ่น ออกพุ่นแคมล่ะ
ออกตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ทันบ่
ท่านบ่
ทันบ่
อัน
นาน โอ้ย
เต้นมากองเครื่องง่ายแล้วบัด มาลัดซอยกันพี่น้อง
เครื่องน้าเลยคุ้มไปไหนรอด
ไปจ้อย เห็นนั่น
บ่อยู่อีก
บ่อยู่อีก
อยู่ครับ
เขียดบ่คือกบเนาะ เอ้า คันเห็นมัน อยู่บ่
ท่านตัวหนึ่ง ไปตัวหนึ่ง ตัวนี้อยู่ในเครื่องนี่แหละ
เรื่องหลายแห้ง
ไปตัวหนึ่ง ไปตัวหนึ่ง
เอาจับเลย
เฮ้ย เหงื่อแตกจากปันกบ สอง
ไปเอาถังมาใส่ก่อน เดี๋ยวคุบบ่ถนัด เขามองติ
แม่เป็นไง
อุ้ย ขาเหลืองอีหี เม็ดเขา
ปึ๊บ นี่ เอฟ
แอบแอบเขาว่า เอา เอา เต้นไปทางไหนน้อบัดนี้ เต้นมาหามือกล้อง ท่านบ่เฒ่า
บ่ทันครับ อาจจะคุบอยู่
บ่อยู่ ไอ้เนาะ นั่นเด้นั่นเด้ นั่น
ไหน
เอาให้ท่านเด้อ มีแน่เนาะเขียนงานนี้เนาะ
งานนี้
มีเขียดอยู่จ้ะ ท่านบ่
หางส่วน
ท่านบ่
นั่นนั่น
นั่นน่ะ โอ้ยไงคัก
ไหนทวนทวน
นั่นนั่นนั่น พี่พี่พี่
เขาเครื่องหกคือเก่า
รุดไปหอดสายเนาะ อยู่กับเพื่องคือเก่าเลยน่ะ นั่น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 ไปเตะเจ้าจูเพื่องไว้ทางหัวเข่าเจ้าแล้วขึ้น
นี่
ท่านบ่บัด ฮะ เป็นมาไก่ทัง จะทันไหมเนี่ย
เอาคมไว้แล้วเด้ออยู่บ่ คมเพิ่นฮอดขี้ดินบ่
อันนี้เหงาตัวเพื่องบ่ โอ้ย
หืม นั่นบ่อยู่เสยลวงเลยนี่ โอ้พูดนั่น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  ลุกขึ้นทั้งพี่ ลุกขึ้นทั้งพี่
โอ้
เฮ้ยตามตัวยากจริงๆ <laughs> แม่บักเอฟ ตัวนี้แผงหลังเพิ่นเขียว ที่ได้แต่ละตัวนี่เอาจนสะเหย้าเลยพี่น้อง ป่าบ่ไหวกับบ่เร็วแน่กับ
บ่ท่านเขียด
บ่ทันเขียด
ทันไหม
ทัน
ทันอยู่จ้ะ เขียดนางโม เสียงอึบล่ะ สุดยอดตะเพ่ง วี นั่น นั่นเขาเพื่องไง อุ้ยโอ้ โอ้ยสิทันบ่
บ่อยู่สองเทื่อสามเทื่อ
บ่อยู่ดอก
ว้าย
ห่วย
รู้เนี่ยไผเป็นไผ
<laughs> จักสิทันบ่ทัน
ท่าน
นั่น หมานคือกัน หมานหมาน เดี๋ยวจะกวางจะข้าวก็สิได้กลับแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใกล้จะถึงเวลาแล้ว
มกไงล่ะ
มกใหญ่ เกือบโลแล้ว อ้าว คุบอีกแล้วตาเพ่งว่ะ
มันคุบไว้บ่ได้ มันเต้นหนี
อุ้ยเมียใหญ่แท้ คนตะปุเลย
สายเขียวทั้งนี้ เขียวทั้งนี้หลังเขียว
นี่โอนต้น พี่ มันจะดาก โอ้ เลี้ยวคือขั้นตัว สายหมาน
เลี้ยวก้อนเขียดนะ
เออ <laughs> คู่ไก่หยุมไปเลย
นี่ก็เลยนั่งทับนั่งรัดไว้ยานมันขึ้นฟังทาง แม่บักไงเลย
โอ้ยนี่เนาะ มาใกล้ๆดูสิ โอ้ย มาเก็บเลย ระวังจะมันกินออก ที่พอบ่น้องบัด เห็นบ่น้องบัด
ไปไหนก็
ไปได้เวลากลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ไปหลัง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ล้างบ่
ล้างบ่
จบเลย เรามาอีกมื้อนึงอยู่ครับนี่ มื้อนี้หมานกบสองแต้ม ว่าแต่สิบ่ได้จับ บ่ได้สัมผัสกบ
ได้สัมผัสอยู่
เขียดกับหมาน ได้หมกใหญ่อยู่นี่
ได้หลายอยู่เด้อนี่
ต้นอยู่ครับ พี่น้องกลับบ้านละ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยายอาจก็ยังเสียงแหบอยู่เนาะ
ลงทุ่งลงท่าคือเก่าเลย